สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะลาวพัฒนาชุดสองตัวเด่นบนล่างนะคะพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมแนวทางวันนี้นะคะ สาวออนก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เนาะ ก่อนจะไปชมนะคะ สาวออนก็จะมาสรุปคร่าวๆให้ดูก่อนนะคะว่างวดที่แล้วที่สาวออนให้ไปแนวทางตัวไหนเข้าเนาะพี่น้องสำหรับเอ่องวดที่แล้วเนาะสาวออนก็ให้เด่นสี่เด่นสามเด่นห้าฟันสี่นะคะ ตัวเด่นที่สาวออนให้เนาะ ผลออกศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้านะคะพี่น้องชุดสี่ตัวก็เข้าตรงๆนะคะสี่หนึ่งเนาะเข้าสี่หนึ่งตรงๆนะคะ ตัวที่สาวออนชอบด้วยนะคะ ตัวที่เน้นให้เนาะยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่เอาไปเป็นแนวทางเนาะ ยินดีด้วยนะคะ งวดนี้ก็เดินดีนะคะ พี่น้องสูตรนี้เดินดีนะคะ เดินดีเนาะงวดที่แล้วที่สาวออนให้ไปก็หกศูนย์ศูนย์หกมาตัวกลับนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ใครตามสูตรนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่สิบหกกันเลยค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางวันที่สิบหกนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะที่สาวโอนจะให้นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ชุดนี้แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเด่นนะคะวันนี้ ตัวเด่นที่สาวโอนชอบนะคะ เด่นที่หก แล้วก็ศูนย์ สามนะคะ ตัวฟันนะคะ ตัวฟันที่สาวโอนชอบเนาะ ฟันสามนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะเป็น สำหรับตัวเจาะเนาะ สามหก สามเก้านะคะ สามศูนย์ สามห้านะคะ ส่วนหลักหกนะคะ หลักหกเนาะอีก สองตัวเด่นหลักหกนะคะ สาวออนก็จะเด่นหกกับสามนะคะ หกเก้า หกสี่ หกศูนย์ หกห้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ขออนุญาตเพิ่มชุดกันไปด้วยเนาะเพื่อเพื่อเอ่อพี่ เอฟ ซี ท่านใดจะ นำไปเป็นแนวทางนะคะ อันนี้เป็นชุดกันนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ชุดกันเนาะ ให้เผื่อไว้ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดเอ่ออยากจับไปเป็นแนวทางเนาะ ศูนย์หก อ้าวพี่น้องศูนย์หกมีแล้วเนาะเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะศูนย์หกตัวเดียวกันซ้ำตัวกลับ ศูนย์ ศูนย์สองนะคะแล้วก็ศูนย์ แปดนะคะพี่น้องชุดกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะที่สาวออนจะเน้นให้นะคะ จะเน้นให้เนาะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใด ชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเลื่อนผ่านได้เนาะ สามหกนะคะ ตัวชอบสามหก หกสี่ แล้วก็หกศูนย์นะคะ สามเก้า ส่วนชุดกันนะคะชุดกันนะ ก็จะเป็น เก้าห้า ศูนย์หกนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางวันนี้ ที่สาวออนให้ไปเนาะสาวออนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะกับแนวทาง ลาวพัฒนาชุดสองตัวเด่นบนล่างนะคะพี่น้อง สำหรับวันนี้สาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะพี่น้อง ใครได้เยอะได้น้อยก็คอมเมนต์บอกสาวออนได้นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ